เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับผมกิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับเพื่อนๆกิจกรรมเลือกสรรของขวัญฮาโลวีนนะครับโอ้โหมาพร้อม costume ใหม่นะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเขามีกิจกรรมใหม่นะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับระยะเวลากิจกรรมนะครับผมก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับเวลา เก้าโมงถึง หก พฤศจิกายนนะครับเวลา สามทุ่มห้าสิบเก้าเนาะอันนี้ตามเวลาเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับแล้วก็ไปดูรายละเอียดกิจกรรมกันเลยครับผมก่อนจะไปดูอย่าลืมนะครับฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยนะครับรายละเอียดกิจกรรมนะครับอีเวนท์ที่หนึ่งนะฮะเป็นของขวัญรายวันจากนักรบแพนด้านะครับผมก็จะเป็นรายการ การรับของรายวันนะครับแล้วก็ลูกกวาดฮาโลวีนเนาะตามจำนวนพลังงานที่ใช้ไปนะครับผมสองร้อยหน่วยนะครับหินมานา หนึ่งแสนห้าหมื่น ก้อนนะครับบวกลูกกวาดฮาโลวีนหนึ่งเม็ดนะครับ สี่ร้อยหน่วยนะครับลูกกวาด <laughs> พลังงานหนึ่งร้อยก่อนเนาะพลังงานหนึ่งร้อยบวกลูกกวาดฮาโลวีนสองเม็ดนะครับแล้วก็หกร้อยหน่วยพลังงานห้าสิบ แปดร้อยหน่วยพลังงานห้าสิบนะครับ หนึ่งพัน พลังงานห้าสิบนะครับ ภารกิจเนาะและของรางวัลอีเวนต์หนึ่งนะจะ reset ทุกสี่ทุ่มนะครับฉะนั้นอย่าลืมรีบทำกันด้วยนะครับผม อีเวนต์ที่สองครับเป็นของขวัญฮาโลวีนจากโทเทมนะครับผมนักเวทโทเทมเนาะ ก็จะมีในส่วนของการสะสมลูกกวาดนะครับอันนี้ให้เราเลือกนะ นะครับเดี๋ยว อีเวนต์มาเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าจะเลือกอะไรนะครับครบสามเม็ดเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าจากคัมภีร์ส้มหนึ่งม้วน rainbow สามดาวเลเวลหนึ่ง สามตัวหรือจะมานา สามแสนก้อนบวก rainbow สี่ดาวหนึ่งตัวอืมอันนี้ก็เลือกยากเหมือนกันนะว่าจะเอาเกลือหรือจะเอามานานะครับผม หกเม็ดนะครับหิน summoner นะก็คือหินมโนเจ็ดสิบห้าก้อนนะครับเหรียญโบราณยี่สิบห้าหรือคัมภีร์ส้มสองม้วนนะครับ กับเหรียญโบราณยี่สิบห้าเท่ากันอันนี้ก็เลือก เป็นผมผมเอาคัมภีร์ส้มสองม้วนนะ <laughs> เพราะว่ามันมันได้เปิดไงนะถ้าหินมโนต้องหนึ่งร้อยก้อนถึงได้เปิดนะครับวันที่สิบนะครับผมหิน summon หนึ่งร้อยก้อนกับคัมภีร์ส้มสามม้วนนะครับชอบอันไหนชอบส้มหรือชอบมโนแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับเหรียญโบราณยี่สิบห้าเหรียญนะครับอันนี้เท่ากันเนาะแล้วก็ rainbow สี่ดาวสี่ตัวแล้วก็ rainbow ห้าดาวหนึ่งตัว มาเลือกง่ายเลยกันอันนี้ผมเลือกฝั่งฝั่ง B แล้วกันนะเพราะว่า rainbow ห้าดาวเวลหนึ่งเนี่ยได้ใช้แน่นอนนะครับสิบห้าเมตรนะลูกกวาดสิบห้าเมตรนะครับเป็นคัมภีร์ธาตุเนาะอย่างละหนึ่ง หนึ่งม้วนนะครับแล้วก็คิตตันหนึ่งร้อยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่าคัมภีร์ส้มนะครับห้าม้วนแล้วก็หินหลอมหนึ่งก้อนโอ้โหอันนี้ก็ เป็นเราหินหลอมดีเพชรหนึ่งร้อยจะได้หินหลอมหนึ่งก้อนไหมไม่น่าได้เป็นผมผมเอาฝั่งฝั่ง B แล้วกันอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะใครอยากได้เพชรก็นะฝั่ง A นะครับใครอยากได้หินหลอมฝั่ง B เนาะ ยี่สิบเมตรนะครับผมหิน summon สองร้อยเนาะกับคิตตันนะครับห้าสิบนะอันนี้นะฝั่งนี้หิน summon นะครับสองร้อยหินหลอมหนึ่งก้อนนะครับอัญมณีโบราณตำนานหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นคิตตันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับรูนหกดาวตำนานหนึ่งชิ้นนะครับหินลับโบราณกาลนะ อ่าตำนานหนึ่งชิ้นนะครับเลือกอันไหนดีทุกคน หินหิน summon ไหม <laughs> เอาหิน summon เนาะ สามสิบเมตรคัมภีร์ส้มนะครับสองม้วนกับหิน mana หนึ่งล้านนะครับผมเอาคัมภีร์ส้มดีกว่าเนาะ แล้วก็สี่สิบเมตรนะครับคัมภีร์ส้มสองม้วนกับพลังงานสามร้อยผมเอาคัมภีร์ส้มเหมือนกันนะครับผม นี่ครับมาดูอีเวนท์ที่สามนะครับอีเวนท์ที่สามเป็นของรางวัลจาก จักรพรรดิแห่งท้องทะเลนะครับเมื่อสะสมลูกกวาดเนาะได้ยี่สิบสี่เมตรในช่วงกิจกรรมนะครับคุณจะสามารถเลือกรับของรางวัลได้หนึ่งจากสามอย่างนะครับผมก็จะมีในส่วนของ คัมภีร์ส้มสิบม้วนหรือแสงสว่างหนึ่งม้วนหรือเดมอนหนึ่งตัวนะครับอันนี้เป็นผมนะ เป็นผมนะครับผมเอาแสงมืดผมชอบดวงนะครับ เพราะว่าคัมภีร์ส้มสิบม้วนนะเออ กับคัมภีร์แสงมืดได้รุนเนาะหรือใครที่ขาดเดมอนก็เลือกเดมอนนะโอ้เลือกยากเหลือเกินนะครับอืม นะครับก็เป็นผมผมเอาแสงมืดแล้วกันเนาะเพื่อนๆก็แนะนำเดมอนนะสองอย่างนี้น่าเลือกนะครับ มีแค่นี้เองเหรอ <laughs> จบแล้วนะ กิจกรรมอีเวนต์นะครับก็อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมเล็กๆนะเดี๋ยวน่าจะมีกิจกรรมใหญ่มาอีกทีหนึ่งนะครับน่าจะมาช่วงปลายเดือนเนาะ ตอนนี้มันก็แลดูธรรมดาธรรมดาไปนะครับโอเคมีประมาณนี้ทุกคนนะครับ ก็ อย่าลืมนะอย่าลืมทำกิจกรรมกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ